โอเค สบายดีเนาะ กะความรู้สึกเนาะ ครั้งแรกที่ว่าได้เบิ่งຮູບເງົາเรื่องนี้เนาะ กะรู้สึกประทับใจหลายเนาะ ตื่นเต้นที่ว่าได้เบิ่งຮູບເງົາเกี่ยวกับหมอลำเนาะ และก็ได้หลังจากที่ว่าได้เบิ่งຮູບเงาเรื่องนี้แล้วก็ รู้สึกว่าเฮาหันได้เปิดโลกกว้างเนาะเกี่ยวกับหมอลำบ่หรือว่าอีหยังต่างๆเนาะเพราะว่าในส่วนตัวเองแล้วก็บ่ได้ฮู้เนาะเกี่ยวกับประวัติของแม่ฮันนี่อีหยังเนาะก็พอมาเบิ่งแล้วก็หากะฮู้ว่าຮູບເງົາเรื่องนี้สร้างจากเรื่องที่เกิดขึ้นแท้แม่นบ่ที่เกี่ยวกับประวัติของแม่ฮันนี่โดย ก็อยากเชิญชวนเนาะแต่ละคนเนาะเขามาเบิ่งຮູບເງົາเรื่องนี้เนาะเรื่องอาถรรพ์ฮันนี่เนาะราชินีหมอลำซึ่งมันสิเข้าโรงในวันที่14ธันวานี้เนาะซึ่งก็เชิญชวนเนาะเชิญชวนทุกคนเลยเนาะบ่ว่าสิเป็น ทางฝั่งลาวหรืออยู่ไสก็ตามเนาะถ้าว่าฝั่งลาวอยากมาเบิ่งก็สามารถข้ามมาเบิ่งได้อยู่หนองคายหรือว่าอยู่แถวอุดรอีหยังก็ได้เนาะก็หวังว่าเนาะข้าพเจ้าเองก็หวังว่าเนาะว่า ຮູບເງົາเรื่องนี้สิเข้าโรงอยู่ลาวเนาะเพื่อสิได้ให้คนลาวได้เบิ่งนำกันเนาะเจ้าขอบใจหลาย คันสิเว้าเราประทับใจเกือบทุกฉากเลย ประทับใจเกือบทุกฉากเนาะเพราะว่าโดยรวมถือว่าเฮ็ดออกมาได้ดีเลยนะเรารู้สึกว่าประทับใจทุกฉากเลยเนาะโดยที่ว่า ถ้าถามถึงว่าประทับใจอันใดหลักๆเนาะก็มันจะมีซีนหนึ่งเนาะที่ เป็นซีน ที่มันแสดงถึงความฮักของพ่อแม่ความเป็นห่วงเป็นใยของพ่อแม่ที่มีต่อกับลูกเนาะโดยที่เป็นลูกสาวถึงว่าสิเป็นลูกสาว มีลูกหลายคนก็ตามแต่เพิ่นก็ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยต่อกับลูกสาวผู้นี้หลายเนาะที่ว่าสิได้เดินทางไปอยู่ไกลหรืออหย่างต่างๆเนาะโดย ซีนที่ม่วนก็มีเนาะมีม่วนซีนที่เณรเนาะเณรน้อยถือ ผีหลอกเนาะก็ตลกดีตลกดี เพิ่นก็มี เว้าอวดนิดนึงเนาะว่าเอ้ยบ่ย้านเนาะว่าซั่นเออครูบาบ่ฮู้แบบบ่ฮู้ประวัติค่อยดีนะเพิ่นแต่พอมาเจอแท้แล้วก็อันนั้น ครบรสครบรสหนังเรื่องนี้ครบรสเนาะมีทาง comedy มีทาง horror อย่างพวกนี้เข้ามาเนาะถือว่าครบรสหลายเนาะแล้วก็มีแนวดราม่าเข้ามาแน่ถือว่าค่อนข้างครบรสเลยสำหรับຮູບເງົາเรื่องนี้ด้วยโอเคฉะนั้นถ้าไผอยากทึกเลขทึกหวยเนาะก็อย่าลืมมาเบิ่งຮູບເງົາเรื่องนี้เนาะอาถรรพ์ฮันนี่ราชินีหมอลำเนาะ14ธันวานี้ที่ทุกโรงຮູບເງົາทั่วประเทศไทย โดย